ในวันที่เราแทบจะเดินทางไปไหนไม่ได้ ทำได้เพียงนั่งมองดูความทรงจำเก่าๆผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ แต่มันก็ชัดเจน จนเหมือนกับว่า ตัวเราเองอยู่ตรงนั้น นี่คืออำเภอครบุรี ถึงแม้พวกเราจะเป็นคนโคราชก็เถอะ แต่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่เราเดินทางมาที่นี่ ไม่ใกล้แต่ก็ไม่ไกล เรารู้ไหมว่าเมื่อก่อนเขาเรียกที่นี่ว่าบ้านแชะนะ แชะเป็นสำเนียงโคราชน่ะ หมายถึงแฉะนั่นแหละ ก็พื้นที่เขาทั้งเปียกแล้วก็ชุ่มน้ำอยู่เสมอ ส่วนคำว่าคอนบุรีนั้นมาจากคำว่าสาครบุรี หมายถึงเมืองต้นน้ำ แล้วคำว่าสาก็กร่อนหายไปเหลือแค่คอนบุรี สงสัยคุณสาคงอยากรู้ละมั้งว่าจากต้นน้ำนี้จะไปโผล่ที่ไหน เลยหายไปกับสายน้ำ แต่พวกเราไม่ต้องตามคุณสาไปนะ เพราะคนที่นี่เล่าให้ฟังว่าคุณสาไหลไปตามลำน้ำมูล ตอนนี้คงอยู่ที่แม่น้ำโขง ไม่ก็ทะเลจีนใต้แหละ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านโคกกระชายนะครับ หมู่บ้านโคกกระชายของเรานะครับ เดิมทีชุมชนจะอยู่ในที่ลุ่มนะครับโดยมีน้ำท่วม แล้วก็หลังจากน้ำท่วมก็เลยย้ายชุมชนขึ้นมาอยู่บนที่โคกที่โนนนะครับ โดยในความสมบูรณ์ของที่โคกที่โนนนั้น มีต้นกระชายเลยตั้งชื่อหมู่บ้านของเราว่าโคกกระชายครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการท่องเที่ยวของหมู่บ้านของเรานะครับ กิจกรรมที่จะมีต้อนรับสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวยังหมู่บ้านของเรา นั่นก็คือการเดินชมสะพานไม้ร้อยปี และก็ไปชมบ้านโบราณครับ และในส่วนของอื่นๆก็อย่างเช่นการปั่นจักรยานดูทิวทัศน์ต่างๆนะครับ แล้วก็ไปชมฝีไม้ลายมือหัตถกรรมที่เป็นฝีไม้ลายมือขึ้นชื่อของหมู่บ้านของเรา นั่นก็คือไม้กวาดทางมะพร้าว
เอาละครับทุกท่านครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับขั้นตอนการทำไม้กวาดทางมะพร้าวของกลุ่มแล้วนะครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับทุกคนเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากรู้ว่า ขั้นตอนการทำไม้กวาดมีส่วนประกอบอะไรบ้างครับพ่อครับ
ครั้งแรกก็เอาหาการมาก็เหลาก่อนครับเหลาเป็นอย่างนี้นะครับ
อืมอันนี้คือก้านมะพร้าวนะพ่อเนาะ
ครับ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 
อ๋อ
เป็นสองส่วนครับนี่มีส่วนหนึ่ง
ครับ อื มัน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 ต่างกันยังไงพ่อ
อืม
อันนี้ข้างในนะครับน้ำไม่ได้สั่นครับตอนนี้ครับ
อ๋อ
ครับ
ครับ
นี่ครับนี่แบบนี้ข้างในแบบนี้ครับขอโทษขอโทษขอโทษครับ
ครับผม
มันจะเสียบนี่ก่อนครับครั้งแรกนี่ แต่ว่าเอายาวมาเสียบอีกเสียบแบบมันเลยกันมานี่มันเสมอกันพอดี
อ๋อเอาตัว ตัวสั้นเสียบตรงกลางก่อน
อืม
ครับตัวสั่นเสียบตรงกลางครับ
เนาะแล้วก็ตัวยาวเสียบรอบนอก
ครั้งแรกก็มาตัดยางอีกครับนี่คนนี้ทำก่อนนี่มีพิมพ์อยู่ครับ
ครับ
ตอกพิมพ์ไม่ได้ได้เป็นอย่างนี้ เอาตัวนี้ไว้ใต้ตอกพิมพ์มันเป็นอย่างนี้ครับ แล้วผมจะตอกให้ดูครับ
โอเคครับ
มันจะทำมันแรงถ้าไม่แรงก็ไม่เข้าครับ
อ๋อต้องตอกแรงๆเลยอืม
ทั้งวันเลยนะ
ทั้งวัน
ใช่พ่อบอกพ่อต่อหมดวัน
เอาแค่รู้นี่มานี่พออันนี้ไม่ต้องเอานั่นนครับ
โอเค
นี่มานี่
ต่อคนเดียวเลยเหรอพ่อครับปกติ
ต่อคนเดียวครับ ลงแรงๆครับมันไม่ขาด ขาดแล้วครับนะ
นั่นขาดจ้อย
นั่น
ใช่ขาดจ้อย
เออ
ตอกมันแรงไปใช่ไหมพ่อหรือยังไงอันเนี้ย
ไม่แรงมันขาดได้ไงครับ
อ๋อห้ามขาดใช่ไหมครับ
ให้มันขาดครับ
อ่าพอตอกเสร็จก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้อ่าอย่างนี้นะครับพอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็อันนี้เราจะมีไม้เนาะพ่อเนาะไม้ไม้ท่อนไม้นี่เราหายังไงในชุมชนเรามีใช่ไหมครับ
อืม เอามา
มีครับ
มีแบบไปซื้อก็บ้างไปขอก็บ้างครับ
มี อ๋อ
อ๋อ
ไปขอเขาด้วยเนาะ
เป็นไม้ไผ่ธรรมดานี่แหละนะครับ
ขอก็ได้ซื้อก็ได้ครับ
เออเนี่ย
ไม่เป็นไม่ลวกไม่เลี้ยงนี่ไม่
อ๋อไม่
ไม่
ลวกครับ
ลวก
โลดเสร็จแล้วก็ เอาที่เราทำได้มาตอกเข้าเนาะเดี๋ยวเราก็จะมีอันเนี้ย
ครับครับ อย่างนี้เอาลวดรัดไว้
เอาลวดรัด
ครับงั้นมันจะรุด
อ๋อนี่ตรงตรงกลาง
เนี่ยเอาลวดรัดแล้วก็ตอกไว้
เอ อ
ครับ
โอเค เสร็จแล้ว
เอาเอาเสียบ
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อลองทำเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ
ต้องนับนะครับเห็นไหมงานมัน
รูหนึ่งเสียบกี่กี่อันนะพ่อ
แปดเซนครับ
แปดเซนโอเคหนึ่งสอง
ครับเซน
อ๋อเล็กใหญ่ดูเอาใช่ไหมคะ
ต้นน้อยมันจะแค่แปดเซนนะครับ
อ่านั่น
น่ะ
ถ้าพ่อไม่ร้อยให้ดูผมเอาโคนมันจิ้มเข้าไปเลย
เอ้า
เดี๋ยวเรา
ไม่ลวก
สรุปเอาไปเนาะ
ไปออก
เหมือนกัน
ถ้าพ่อไม่ทำหนูนั่งเอาโคนแย่อยู่นั่นเลยเลย
ไม่คิดมันนั่น
เขาบอกแย่ไม่ได้แล้ว
อืม ขอต่อเข้าไปอีกเนาะ
อ๋อตอกด้วย
นี่ ตอกหมดวันจริงๆ
ตกปัดวัน เจ็ดเป็นแปด
เจ็ดเบิ้ง
ค่ะ
มันถ้ามันใหญ่มันก็คับโค้งมันดีครับ
แปดเบิ้งใช่ไหมครับ เจ็ดแปด ฮึฮึฮึ
ตื่น
มันเกิน <laughs> เอาพูดไปแล้วนะ
<laughs> บอกแล้ว บอกแล้วแต่เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่น
ถ้าใส่
<laughs>
เสมอกันไอ้ทางทางเข้าเสมอกันนี่มันก็จะมันก็มันก็เป็นรูดนั่น
หลังจากที่ผู้ใหญ่ปัญญาเล่าให้เราฟัง เราก็รีบฝากตัวเป็นศิษย์พ่อกับแม่ทันที พ่อแกสอนเราตอกรูบนยางรถ โดยที่มีแม่แกนั่งเตรียมของอยู่ข้างๆ เราก็หัดตอกกันไป เป็นบ้างไม่เป็นบ้างตามประสา เมื่อเราตอกกันเป็นแล้ว แกก็จะให้เราเอาทางมะพร้าวแบบสั้น สอดรูด้านใน ส่วนรอบนอกก็เอาไว้สอดแบบยาวๆ แย่ตอกแย่ตอก เผลอแป๊บเดียว เอ้า เสร็จ ระหว่างที่ทำก็มีหลุดถามพ่อไปว่า ปกติพ่อต่อกับใคร พ่อตอบพร้อมเสียงหัวเราะทันทีว่า ก็ต่อกับแม่นี่เด้ <laughs> นั่นไง คิดดีไม่ได้เลย สุดท้ายก็มัด แล้วก็เอายางมะตอยทาที่เชือกไว้ เป็นอันเรียบร้อย
อ่ะไป
เดี๋ยวเสร็จจากการสาธิตการทำไม้กวาดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของโคกหนองนาโมเดล แล้วก็เกษตรทฤษฎีใหม่ร่วมกัน
ค่ะ
อ่าครับผม
นะครับ แต่ที่เราจะเดินทางไป เดี๋ยวเราขี่ไม้กวาดไปเยี่ยมชมสถานที่กันเลยครับ
โอ้โห สุดยอดมากพร้อม
เย่
ครับ
แล้ว
เย
ไปกันเลย
้
ระหว่างทางที่เราไปมันต้องผ่านตัวชุมชน ผู้ใหญ่ปัญญาบอกว่าบ้านหลายหลังอาจจะดูทันสมัยขึ้น แต่ก็มีบ้านโบราณซ่อนตัวอยู่ไม่น้อย บ้างมีคนอยู่ บ้างเพียงเก็บรักษาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ชม จากสถาปัตยกรรมไทยตรงหน้า ทำให้เราเห็นว่ามีอิทธิพลของศิลปะภาคกลางอยู่ไม่น้อยเลย แล้วเราก็มาถึงที่ที่เขาเรียกกันว่าโคกหนองนา
โคกหนองนาโมเดล โคกหมายถึงสถานที่ที่สามารถที่จะปลูกบ้านปลูก ไม้ผลไม้ยืนต้นต่างๆได้นะครับหนองนั่นก็คือการมีสระน้ำมีสัตว์น้ำหรือพืชน้ำไว้เลี้ยงชีพของตนเอง และอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือนา นานั้นก็คือสามารถที่จะปลูกข้าวไว้เลี้ยงชีพนะครับหรือไว้ขายได้ครับ เพราะฉะนั้นรวมกันก็เป็นโคกหนองนาโมเดล ซึ่งประโยชน์รวมๆแล้วนั่นก็คือการใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
ความอุดมสมบูรณ์ทำให้องค์ประกอบของชีวิตครบครัน พี่แหววที่ชอบแทนตัวเองว่าป้า ต้อนรับเราอย่างเต็มที่ด้วยความคุยเก่งของแก อยู่ๆก็รู้สึกเหมือนสนิทกันมาเป็นสิบปี และด้วยความใจดีนี้ทำให้เราได้ชิมน้ำผักเคลปั่น ซึ่งพี่แกทำอร่อยมาก เรานี่ดูดกันจนหยดสุดท้ายเลย และจุดสุดท้ายเป็นเหมือนพระเอกของที่นี่เลยแหละ สะพานไม้หนึ่งร้อยปี สะพานที่สร้างเพื่อเชื่อมต่อระหว่างสองหมู่บ้าน ซ่อมแซมและพัฒนาบูรณะกันมาหลายรุ่น สะพานที่เป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคี สะพานที่แสดงถึงวิถีชีวิต หาบน้ำจับปลาทำนาไร่ แล้ววันนี้สะพานก็กลายเป็นที่ท่องเที่ยวให้คนรักชุมชนรักธรรมชาติอย่างเราได้มาสัมผัส บ้านโคกกระชายอำเภอครบุรี เป็นอีกหนึ่งความทรงจำดีๆของพวกเรา ถึงแม้วันนั้น เราจะไม่ได้นั่งชมพระอาทิตย์ตกที่เขาเล่าลือกันว่าสวยมาก แต่เราก็ได้รับความอบอุ่น รอยยิ้ม แล้วก็เสียงหัวเราะ มันทำให้เราต้องกลับมาเปิดเมมโมรี่ความทรงจำนี้ดู และอยากจะกลับไปอีก สักครั้ง